ครับเสียงนกหวีดดังขึ้นนะครับในเกมการแข่งขันครึ่งหลังนะครับ
ก็มา 150เลย
ระหว่าง
วัตถุนะครับ
นะวอตทูกับ
วัด
เอนจิเนียร์ยูไนเต็ดนะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สกอร์ก็ยังคงอยู่ที่2-3นะครับวอตทูนำอยู่ 3-2นะ
มาทางซ้าย คืนไปตรงกลางโยนมาข้างหน้า เอนจิเนียร์หมายเลข9ครับ เอาแล้วครับตัดบอลได้ครับวัตถุตัดบอลได้แล้วยิงแต่ว่า หมายเลข2ป้องกันไม่ได้นะครับ ออกหมายเลข4นะครับหมายเลข4
อัดเข้าไปเต็มก้นกบเลยทีเดียวนะ ผู้เล่นของวอตนะแรงใหม่นะเปลี่ยนลงมานะเบอร์6นะครับอัดเข้าไปเต็มก้นกบเลยทีเดียวนะมีการลูบลอยๆเห็นนะ มีอาการจุกหรืออาจจะขี้หักในก็ได้นะ หากอาการบาดเจ็บสะสมนะ ผู้เล่นเบอร์4นะเอนจิเนียร์โดนอัดโบกดากเข้าไปที่ก้นกบอ้าว
ถีบบอลออกไปครับสำหรับว้อทูครับ
โอ ฉีดยานะมีการฉีดยานะรูปไวมากเลยกล้องจับไม่ทันเลยเมื่อกี้นะ
ก็หมายเลข4 บอกว่าเจ็บแค่นี้จะตายไม่เท่าไหร่ครับหมายเลข4ยอมเจ็บใจก็ได้นะครับ
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
โค้ชเอมของเรานะฮะ
เสื้อสีส้มเบอร์69นะของเอนจิเนียร์ยูไนเต็ดนะ พี่ตัวนะพี่ตัวนะวิศวกรรมใหญ่ของเรานะ
ฟาวครับ
มีการฟาวนะ เล่นเร็วนะเล่นเร็วนะ
เล่นเร็วเลยนะครับวัตถุเล่นเร็วทันทีครับ
ใกล้ๆ
วัตถุนะครับกำลังส่งบอลเข้าสนามแล้ววัตถุ ลากบอลมาเลี้ยงมาหมายเลข69ครับตัด พยายามจะชิงไปเพื่อนครับและเอนจิเนียร์ตัดบอลได้แล้วเอนจิเนียร์ตอนนี้เอนจิเนียร์ผ่านบอลออกมาครับแต่ว่า หมายเลข3วิ่งกลับหมายเลขตกลง3หรือ5ครับหมายเลข5นะครับวิ่งกลับมาไม่ทันนะครับ
ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ สำหรับเอนจิเนียร์ยูไนเต็ดนะผู้เล่นเบอร์9ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะหนักเพลียหรือเปล่าไม่มีความพลิ้วนะ
หมายเลข69ครับของโอ้โหสุดยอดครับ
สุดยอด super save นะลูกนี้นะ
หมายเลข69นะครับ
เบอร์ 69 สับเต็มข้อนะ
ตรง ยิงเลยทีเดียวแต่ว่าผู้รักษาประตูของเอนจิเนียร์รับไปได้อีกครั้งแล้วลูกนี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโยนบอลเข้าไปแล้วก็
ช่างตัวนะ เอ้าโอ้โหสุดยอดลูกนี้ ใช้มือขวาหัดพระเจ้าครับปัดออกไปด้านข้างได้นะ
มองบอลทางหมายเลข 5นะครับแต่ผู้รักษาประตูก็ปัดออกมาได้เช่นเดียวกันครับสุดยอด เอนจิเนียร์ครับ
ถ้าง้างมือเหมือนฝ่ามืออยู่ไรเลยเมื่อสักครู่นะ
เอนจิเนียร์ ส่งกลับมาเอนจิเนียร์งัดบอลมา เป็นการส่งสัญญาณให้กับป๋าหลองนะครับบอกว่าให้ระวังบอลด้วย
สกอร์ก็ยังคงที่อยู่นะ3-2นะวอตทูนำไปนะ3-2นะ เกมการแข่งขันระหว่างนะ เอนจิเนียร์ยูไนเต็ดนะซึ่งปาลูกคอก FC ของเรานะสามารถมีชัยเหนือเอนจิเนียร์ยูไนเต็ดได้มาแล้วนะแต่ว่าวอตวันนี้รู้สึกว่าจะเล่นแบบ
ต้องขออนุญาตส่งสารไปคอยป้องกัน ฟุตบอล
อ่อยเหยื่อหรือเปล่าหรืออะไรไงหรือหมดแรงกันแล้วนะ
4เอนจิเนียร์
ไม่ค่อยจัดจ้านเหมือนเตะกับปาลูกคอก FC เลยนะวอตในวันนี้
วัตถุส่งบอลมาแล้วก็ยิงแต่ว่าผู้รักษาประตู
เหมือนต่อยเยอะกันอ้าว เบอร์ 29 อิดน้อยครับ
ได้ครับมีเป่าไปนิดนึงนะครับ
อิดน้อยสิทธิ์บั้งไฟแสนนะก็มีอาการหลุยเห็นเหมือนกันนะ
แล้วก็
เบอร์9คลึงบอลนิดหน่อยนะเหมือนคลึง
โอ้ลูกนี้ หมายเลข4นะครับโยนบอลจาก
อะไรของสาวๆเลยทีเดียวเมื่อกี้การคลึงบอลนะ
ด้านหลังนะครับโยนมาแต่ว่าหมายเลข5นะครับ
ปราณีตในการเขาคลึงบอลนะเมื่อกี้เบอร์ 9นะ
ตบบอลด้านหลังไปนิดนึงนะครับ ทำบอลลงไม่ได้
สงสัยจะมีประสบการณ์ด้านนี้สูง มาดับหน้าเบอร์7ก็ยังลังเลนะครับว่าจะส่งให้ใครดีเนาะระหว่างซ้ายกับขวานะตอนนี้ขึ้นมาเติมกลางแล้วมาดับหน้าเบอร์7ครับ
9 มา
เบอร์99นะสงสัยผู้เล่นนี่จะอยู่ซอย99 นะใช้เบอร์99 นะ
เจเนียร์บอลมาหมายเลข 13 เลี้ยงบอลมาทางด้านซ้าย
เบอร์13หักหลบเบอร์10มาได้อย่างสวยงามนะ
ล็อกมา แล้วเลี้ยงริมเส้นเลี้ยงริมเส้นแล้ว
เลยไปแล้วจะลากไปกินเองในน้ำหรือเปล่านะต้องรอติดตามนะ
ยัง
อ้าวเลี้ยงจนออกครับลูกนี้เลี้ยงจนออกนะ
ออกไปนะครับ วัตถุ
มาดับหน้าก็แหกขึ้นมาอีกนะเปิดมาทางด้านซ้ายเบอร์ 99 วิ่งไม่ทันนะ
ขวาซ้ายตัด แต่วิ่งไม่ทันนะครับ
เนื่องจากอาจจะเป็น ช่วงสั้นไปหน่อยหรือเปล่านะ
จ่ายกลับแต่ว่าเพื่อนช้าครับช่องแล้วหมายเลข7ส่งไปครับวัตถุ
หรืออาจจะมีการหนักเพลียเลยนะ
หมายเลข4เจเนียโยนแต่ด้านหลังมาหมายเลข9และ สวนกันไปสวนกันมาเปอร์เซ็นต์การครองบอลตอนนี้สูสีครับ สูสีครับ53 กับ 47 นะครับ ตอนนี้เป็นวอตทูนะครับ 53-47 เปอร์เซ็นต์การครองบอลสูงกว่าเล็กน้อยนะครับสู้กันในแดนกลางก็เป็นส่วนใหญ่
เบอร์4ค่อนข้างที่จะเจ้าพลังนะ
หมายเลข 4นะครับยิงไกล
เหมือนสยามคูโบต้าหรือยันมาเลยทีเดียวนะ
ไกลนะครับ
ในลักษณะการสกัดบอลเนี่ยเหมือน ฮะสกัดเท่ไม่หลอดไฟก็สปริงเกอร์นะเวลาหน้านะดูท่านะ สำหรับเบอร์4นะ
วัตทู
บ้าพลังนะของ
วัตทูวัตทูมา
ผู้เล่นกองหลังเอนจิเนียร์ ยูไนเต็ดนะ
ส่งไปด้านซ้ายแล้วยิงครับโอ้โห
เบอร์99
ลูกนี้ยิงผู้รักษาประตูหลุดทางไปแล้วนะครับแต่ว่า
พลิกไม่ทันนะเบอร์ 99พลิกยิงแล้วหลุยออกข้างไปฮะ
ตอนเสาแรกนะครับ
ดูทรงผมนะทรงผมผมประทับใจทรงผมกรรมการแล้วกันนะเยี่ยมไปเลยนะทรงผมเลยเยี่ยมไปเลย
ได้ นิดนึงครับแต่ว่า ทีเนี้ย เกมอึดอัดขึ้นเรื่อยๆครับ บุกออกไปนะครับ
ดูทรงผมกรรมการนะดูทรงผมไลแมนนะสุดยอดเลยทีเดียว นะนี่ฮะ
วัตถ
สุดยอดุเลย
ยิงครับ จังหวะติดกันเองนะครับแล้วก็
แต่เราก็ไม่ต้องสนใจในทรงผมกรรมการนะเรามาสนใจเกมการแข่งขันในสนามดีกว่า
ยิงอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้
จอมพลังเบอร์ 4ของเอนจิเนียร์ยูไนเต็ดส่งเข้าไปด้านหลังโกนะครับ
ยิงเข้ากรอบก็มีสิทธิ์เลยนะฮะ
ด้วยความรุนแรงนะกระแทกผนังดังตั้มเลยทีเดียว
อันนี้ยิงจากแถว 3 เลยนะครับด้านหลัง ก็ เรียกว่าเอนจิเนียร์ทำให้วัตถุแข็งขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้
มาดับหน้าเลี้ยงมาด้วยความมุ่งมั่นนะ เงยหน้ามองเพื่อนนะส่งมาทางด้านขวาเบอร์ 29 นะ
แชมป์มันไม่ได้มาง่ายๆจริงๆครับ
อีทน้อยบังไฟแสนโดนลุมสองครับอีทน้อยบังไฟแสน
หมายเลข 9 หมุนตัวมาแล้วจ่ายมาเอนจิเนียร์ตัดได้เอนจิเนียร์ล็อกมาแล้วหมายเลข9ครับดึงหนึ่งจังหวะสองจังหวะแล้วจ่ายมาครับโอ้โหหลอกสวยมาก
ไม่สามารถหลุดไปได้นะ
แต่หมายเลข5ไม่ทันนะครับและวัตถุ
แต่ด้วยความไวที่เหนือกว่านะครับก็สามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้นะ
มาครับหมายเลข29แล้วยิงครับออกไปทางเสาสองครับ
29 สับเต็มข้อนะแต่ก็
หมายเลข 29 ครับยิงเท้าขวาออกไปทางเสาสองนะครับเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
หลุยออกข้างไปอีกนะ เช่นเดิมนะ
เอาละครับเริ่มเกมเริ่มอึดอัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าตอนนี้วัตถุก็ต้องการคะแนนที่มากกว่านี้
เกมก็ค่อนข้างที่จะเมามันนะครับโคศก นะโคศกก็พากกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว ตอนนี้ตากล้องก็ปวดเยี่ยวชิบหายเลยแต่ก็ยังไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำนะเนื่องจากอาจจะขาดตอนนะในการถ่ายทำนะ ไม่ประทับใจเลยประทับใจทรงผมกรรมการเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะ
วันนี้ถ้วยแชมป์จะไปอยู่กับทีมไหนนะครับ
เยี่ยมไปเลยทีเดียว
หมอลำไม่แขนไม่เป่าหรอ
ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของคู่นี้เช่นเดียวกันนะครับและเอนจิเนียร์
หากไปเที่ยวหมอลำแถวบ้าน ตากล้องเนี่ย
ล็อกยิงอีกครั้งหนึ่งครับติดครับ
กองยังไม่ทันรัวเลยมาเลย
วัตถุ มาทางด้านซ้ายบอล
มาแล้วครับมาแล้วโอ้โห
ครับหมายเลข3ตัดบอลออกไปได้ครับ
เบอร์ 9ไม่ทันนะแสดงความเหลือใจออกไม่เห็นนะโดยการกำกำปั้นนะฟัดลงอย่างแรงนะอ้าวเบอร์4สกัดออกไปแล้ว
วัตถุ บุกน่าดูเหมือนกันครับช่วงนี้และต้องการประตูเพิ่มครับ ตัดบอลออกไปครับหมายเลข4 ครับ
ครับ ตอนนี้วอตก็มีการพับสนามเล่นแล้วนะครับ
แล้วเอนจิเนียร์จะตีครับเอนจิเนียร์ไม่มีทางยอมง่ายๆนะแน่
เบอร์ 4 แทงเข่านะ
วัตถุได้บอลคืนบอลมาทางด้านซ้ายลองยิงครับฉลับ
ยอดเข่าและน้ำใจนะเมื่อกี้เบอร์ 10 เหนียวเต็มที่เต็มโบกดากของเบอร์3
หมายเลข13ครับ
งานนี้มีขี้หักในนะครับสำหรับเอนจิเนียร์ยูไนเต็ดนะเพราะว่าโดนอัดโบกดากบ่อยเหลือเกินนะ
ฉลับหมายเลข 13 ส่งบอลเข้ามาอีกครั้งหนึ่งวัตถุโอ้โหตอนนี้หมายเลข3นะครับหมายเลข3ของเอนจิเนียร์
ซูม
สกัดบอลออกไปนะครับ
ซูมก็อย่างกับซูม
มีการขอเวลานอกนะครับเอนจิเนียร์ขอเวลานอก
นี่นะจำเหลือเกินนะทรงผมกรรมการเนี่ยสุด
เติม คาเฟอีนนิดนึง
พรุ่งนี้หมอลำ
ยอดแล้วนะ ทรงเวลลอยนะเวลลอยทุกทีเลยทีเดียวนะ
มีการวางแผนใหม่นะครับและสุดยอดครับวันนี้
ทรงผมกรรมการนะ
เอนจิเนียร์ ศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆ
มีการขอเวลานอกนะครับสำหรับวอตนะ
ตอนนี้ประตูได้เสียนะครับ